สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nris Channel IQ Option นะครับ เทรดง่ายๆสไตล์ Nris นะครับ เอาละครับวันนี้ เราก็จะมาแชร์ หรือจะมาแบ่งปันนะครับ เทคนิคในการ หาจุดได้เปรียบหรือทำกำไรของ IQ Option นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูผลงานวันนี้ก่อนนะครับ วันนี้โชคดีครับ ผมเทรดไปทั้งหมด 25 คู่เงินด้วยกันนะครับ ก็ชนะรวดทั้ง 25 คู่เงินเลยนะครับ แหมสายเขียวเหนียวซับจริงๆครับวันนี้ เอาละครับมาดูว่าผมใช้เทคนิคอะไรในการทำกำไรครับ วันนี้เราก็อยู่ 2 คู่เงินนะครับที่ได้ทำการซื้อไปแล้วนะครับ มาดูครับ อันดับแรกนะครับ ซ้ายมือครับคู่นี้นะครับ เราต้องตั้ง indicator ก่อนครับ ผมใช้เส้นเดียวครับก็คือเส้น SMA 5 นะครับ ก็คือเข้าไปที่ indicator แล้วก็ไปที่ moving average แล้วก็ตั้งค่าไว้ที่ 5 นะครับ เป็นค่ากลางนะครับ มาดูคู่ซ้ายมือครับ คู่แรกนะครับ เกิด engulfing นะครับ ก็คือการกลืนกินนะครับ ลักษณะของ เขียวกลืนกินแดงบริเวณแนวรับนะครับ และที่สำคัญนะครับ แท่งก่อนหน้านะครับ มีหางยาวแสดงว่ามีแรงซื้อค่อนข้างเยอะครับ เมื่อเกิดแท่งถัดมานะครับ ย่อลงมาใกล้ SMA กดขึ้นนะครับ รอให้ rejection ก่อนนะครับ ลงมาพอแตะเส้นและ rejection กดขึ้นนะครับ ส่วนคู่ทางด้านขวานี้ก็เช่นเดียวกันคล้ายๆกันครับ แต่เกิด engulfing ด้านบนเป็นลักษณะของ แดงกลืนกินเขียวบริเวณ แนวต้านนะครับ แล้วก็รอให้แท่งถัดมาย่อใกล้ SMA 5 เกิด rejection กดลงนะครับ เป็นที่มาของการเข้าออเดอร์2ออเดอร์นี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการ จะเทรด IQ Option นะครับ ผมได้แปะลิงก์ด้านล่างเอาไว้นะครับ สามารถเข้าไปสมัครนะครับ แนะนำให้ใช้อีเมลนะครับ เพราะว่าค่อนข้างง่ายนะครับ เมื่อสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ทักมาหานะครับ ผมจะส่ง เทคนิคต่างๆ และวิธีการทำกำไรในสไตล์ของผมไปให้นะครับ เอาละครับ มาดูว่าคู่นี้นะครับ หลังจากที่เราเข้าซื้อไปทั้ง2คู่เงิน ผลจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ทำกำไรง่ายๆที่บ้านนะครับ ขอให้มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถหาเงินได้นะครับ ก่อนที่จะ ลง เงินจริงนะครับ ก็ให้หาความรู้ก่อนนะครับ เมื่อมีความรู้ที่นะครับ โอ้โห แล้วก็ ดูผลครับ ชนะ ทั้ง2คู่รวดนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะครับ จะทำคลิปเรื่อยๆนะครับ ให้ได้รับชมกันครับ
ชีวิตยังพังทลาย ต้องอยู่สู้ทน